สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยมาทำ ขนม <coughs> ลูกชิด พุทราจีนเชื่อมนะคะ แล้วก็เม็ดบัวนะคะ ใส่น้ำแข็งนะคะ เย็นๆนะคะ วิธีทำนะคะทำง่ายๆนะคะ ก็จะมีลูกชิดนะคะ500มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็พุทราจีนเชื่อมนะคะ200มิลลิกรัมนะคะ น้ำตาลทรายขาวนะคะ200มิลลิกรัม เม็ดบัวนะคะ100มิลลิกรัมนะคะ กะทิ100มิลลิกรัมนะคะกะทิสดนะคะหัวกะทิ แล้วก็ น้ำเปล่านะคะ200มิลลิกรัมนะคะ ขนมเจนะคะ ลูกชิดนะคะ พุทราจีนแล้วก็ เม็ดบัวนะคะ วิธีทำนะคะ ก็ใส่น้ำลงไปค่ะ200มิลลิกรัม แล้วก็ ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยนะคะ ครัวไทยทานเจนะคะ ก็จะทำอาหารเจนะคะ ช่วงนี้นะคะ แล้วก็เคี่ยวให้ละลายนะคะ ให้น้ำเชื่อมละลายนะคะ เคี่ยวให้น้ำเชื่อมละลายค่ะ เคี่ยวน้ำเชื่อมละลายนะคะ แล้วเดี๋ยวสักพักก็ใส่ลูกชิดลงไปเลยค่ะ ใส่ เม็ดบัวลงไปก่อนนะคะ ให้มันสุกค่ะ เคี่ยวลงไปนะคะ เคี่ยวให้เป็นน้ำเชื่อมหน่อยๆค่ะ ทานกับน้ำแข็งนะคะ แล้วก็ราดหัวกะทินะคะ ให้เม็ดบัวสุกค่ะ ปิดไว้นะคะ เคี่ยวให้สุกนะคะ ครัวไทยทำอาหารง่ายๆนะคะ ขนมง่ายๆนะคะ ขนมเจนะคะ ทานเจก็ได้ทานธรรมดาก็ได้ค่ะ เคี่ยวน้ำเชื่อมกับเม็ดบัวนะคะให้สุก อย่างอื่นก็สุกหมดแล้วนะคะ เคี่ยวเม็ดบัวให้สุกก่อนค่ะ เม็ดบัวก็ทานแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะว่า ก็มีประโยชน์เหมือนกันค่ะ เคี่ยวไปนะคะ แล้วก็ใส่ลูกชิดลงไปเลยค่ะ ใส่พุทราจีนลงไปก่อนค่ะ แล้วก็ใส่ลูกชิดลงไปเลยค่ะ แล้วก็เคี่ยวนะคะ สักครู่ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ขนมลูกชิดนะคะพุทราจีนแล้วก็เม็ดบัวนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ขนมเม็ดบัวลูกชิดน้ำเชื่อมแล้วก็ พุทราจีนนะคะน่าทานมากเลยค่ะเห็นไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวสักพักก็สัก50 นาที5 นาที10 นาทีก็ตักขึ้นได้แล้วนะคะเป็นลักษณะนี้นะคะ ครัวไทยทำคลิปสั้นๆนะคะ ช่วงนี้ครัวไทยทานเจก็ อันนี้ก็ไว้สำหรับ ไม่เจก็ได้นะคะเจก็ได้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ก็เดี๋ยวก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เม็ดบัวก็เริ่มสุกแล้วค่ะ ครัวไทยทำคลิปสั้นๆนะคะ ทานกับน้ำแข็งค่ะ เดี๋ยวก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ คลิปสั้นๆง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเกิดคนคิดไอเดียไม่ถูกนะคะครัวไทยก็จะให้ดูค่ะ ก็เดี๋ยวก็ปิดไฟเลยนะคะ ใส่เม็ดบัวลงไปเลยค่ะปิดไฟเลยนะคะ แล้วก็เอาหัวกะทิราดเลยค่ะ ก็ใส่น้ำแข็งนะคะ ทานกับน้ำแข็งหรือขอโทษค่ะทานกับน้ำแข็งหรือ ทานธรรมดาก็ได้ค่ะใส่น้ำแข็งนิดนึงนะคะ ขอโทษนะคะครัวไทยทำหล่นนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปเลยนะคะหัวกะทิ ใส่ไปเลยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ขนมลูกจากนะคะ เม็ดบัวแล้วก็ พุทราจีนนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ให้สวยงามค่ะ ใส่พุทราจีนไปเยอะๆค่ะ แล้วก็เม็ดบัวลูกชิดนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่กะทิลงไปนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มาดูเลยนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ ขนมลูกชิดนะคะ เม็ดบัวแล้วก็พุทราจีนค่ะ ทานเจก็ได้ทานธรรมดาก็ได้ลักษณะนี้นะคะ เห็นไหมคะน่าทานมากเลยค่ะ ครัวไทยได้ทำเสร็จแล้วนะคะ ขนม <coughs> ลูกจากนะคะ แล้วก็เม็ดบัวแล้วก็ พุทราจีนนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ขนม ลูกจากเม็ดบัวแล้วก็พุทราจีน นะคะ เชื่อมใส่น้ำแข็งใส่กะทินะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ครัวไทยได้ทานอาหารทำอาหารเจนะคะ อย่างนี้นะคะ น่าทานมากเสร็จแล้วนะคะน่าทานมากเลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะครัวไทยหวานระรื่นได้ทำ ขนมลูกชิดนะคะ ลูกชิดเชื่อม พุทราจีนนะคะ แล้วก็เม็ดบัวนะคะ ทานเป็นอาหารเจหรืออาหารธรรมดาก็ได้นะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ เป็นขนมนะคะ ทานอากาศร้อนๆก็ได้นะคะใส่น้ำแข็งด้วยนะคะ ขอให้ FC ในช่องและ FC ทั่ว FC ประเทศไทยและ FC ทั่วโลกให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ครัวไทยเอาบุญมาฝากนะคะ ครัวไทยทานเจนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ที่ไม่ได้เอ่ยนามขอบคุณมากค่ะ